ขณะที่ผู้อำนวยการศรชลภาค สาม นะคะ ได้ลงเรือหลวงกระบุรีค่ะ ร่วมฝึก Passenger Ship Exercise ค่ะ เมื่อวานนี้พลเรือโทสุวัฒน์ดอนสกุลผู้อำนวยการศรชลภาค สาม ลงเรือหลวงกระบุรี ร่วมฝึก Passenger Ship Exercise กับเรือโดยสารนานาชาติเจนติ้งดีม บริเวณเกาะราชาใหญ่จังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยมีเรือหลวงกระบุรีและเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบที่ สี่ เข้าร่วมการฝึก ก็มีเป้าหมายนะคะ เพื่อที่จะทดสอบความพร้อมด้านยุทธวิธี และพัฒนาทักษะศักยภาพบุคลากร ตามมาตรฐานความปลอดภัยทางทะเลของอนุสัญญาโซลาร์ค่ะ ที่องค์การทางทะเลระหว่างประเทศกำหนด โดยครั้งนี้ค่ะจำเป็นต้องใช้เรือหลวงกระบุรี เนื่องจากอยู่ในช่วงมรสุม ทะเลมีคลื่นลมแรง จึงต้องใช้เรือขนาดใหญ่และมีความคงทนต่อสภาพทะเลกว่าการฝึกที่ผ่านมาพลเรือโทสุวัฒน์นะคะก็ได้กล่าวขอบคุณกัปตันเรือเจนติ้งดีมผ่านวิทยุสื่อสาร ที่ให้ความร่วมมือจนการฝึกสำเร็จลุล่วง พร้อมกับย้ำนะคะว่าทางศรชลภาค สาม มุ่งมั่นปกป้องผลประโยชน์ของชาติทางทะเลฝั่งอันดามัน เพื่อความมั่นคงและยั่งยืนของทรัพยากรทางทะเลไทยค่ะ